คุณผู้ชมคะแม้ว่าเมื่อวานไกด์กิติมศักดิ์อย่างมาริโอและณเดชน์จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์บ้านโอนิซึกะไปแล้ว
นี่ตู้รองเท้าตู้รองเท้า
นี่ฮะ เข้าไปซ่อนได้นะฮะ
อ่าเป็นเสื่ออ่า
ฮาตาลิ
ทาทามิ
อ๋อทาทามิบรรพบุรุษเรา
เอเซ่เอเซ่
แต่ความใหญ่โตอลังการของบ้านยังไม่จบสิ้นลงในวันนี้สองหนุ่มจึงขอพาคุณผู้ชมทัวร์ต่อ
อันนี้ห้อง
อันนี้เป็นห้องนอนของ
ห้องนอนของผมเองครับ
ของ โซเลียวนะครับอันนี้มีอะไรอะไรเนี่ย
ใช่
ห้องน้ำที่ที่ปลดทุกข์นะฮะ
ครับ
นี่ดูดูจริงๆแล้วเปิดไฟได้ไหมอ่ะนี่นี่ครับ
นี่เขามีไฟพี่ พี่แบร์พี่แบร์ ไม่มีไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นเหรอเนี่ยอ่างน้ำเนี่ยครับ
ใช่นี้เป็นว่าเอาไว้อาบน้ำกับแฟนอาบน้ำกับแฟน
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนเฮ้ย น้ำร้อนเปิดอยู่
โอ้โหเป็นไงล่ะน้องผม ห้องนี้อะไรเกิดเยอะ
เกิดเยอะ
สบู่ตกอะไรเยอะเลย นี่แหละสบู่ตกนี่นะเหตุเกิดตรงนี้เสียตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้เหรอ
อืม
ห้องหนึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์
โอ้ห้องเยอะจริงๆครับ ตู้เปิดได้ครับ
โอ้ยมีก็เปิดได้ ตู้เปิดได้จริงเหรอ
เปิดได้จริงๆนี่
เปิดได้ไหม
อันนี้ก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
ใช่ สังเกตได้เซียนจะเยอะ
ไปหิ้วมานี่เลย
ถ้าแต่งมือเนี่ยมาจากญี่ปุ่นแน่ๆครับไหน
มาญี่ปุ่นแน่ นี่เราไปห้องห้องนี่เราไปห้อง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นภาพอันนี้เป็นภาพวาดของปราสาทโซเลียวนะ
ฮะ
นี่นี่นี่เอ้ยปราสาทโอนิสกะ
อ๋ออันนี้ตั้งแต่สมัยยุคนู่นเลยโชวะที่สิบแปด
อ่า เนี่ย ใช่ครับผมแล้วก็จะมีทางลงมานี่นะฮะ
ใช่
แล้วก็มานี่นี่เดินไปฟูจิได้เดินขึ้นไปได้เนี่ยเดินง่ายๆเนี่ย
อ๋อ
ถึงแล้ว
ไม่ขึ้นเรือไป
ขึ้นเรือไป
ก็ได้เหมือนกัน
เรือเรือขึ้นภูเขาได้เหมือนกัน เราไปห้องไหนห้องไหน
บอนไซบอนไซ ตกใจอะไร
ห้องนี้ของ
มีอาหารรอครับ
นี่กินได้นะครับโอ้ถั่วถั่วญี่ปุ่น
ไอ้นี่จะ
อ๋อเหรอเหรอ
เอามากินปะ กินได้จริงๆฮะ
กินได้จริง
แล้วก็ เนี่ยเขา
อืม
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเขาเซ็ตเพิ่มอีกครับ
มีอาหารเยอะ
บอนไซบอนไซ บอนไซ นี่ครับบอนไซต้นอันนี้สองร้อยกว่าปี ห้องครัวฮะ
ห้องครัวครับผม
อ๋อครับ
อันนี้เดี๋ยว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 จะมีขึงจีนแล้วก็ใส่สี
ครับ
ถ่ายไปแล้วอายเขาอายเขาปิดก่อนเออ เออ
เออปิดไม่ได้ ไม่ปิดดีกว่าครับ
ฟัง
ห้องรับแขกอีกครับแบรี่
ห้องรับแขกนะครับก็เวลาที่ ญาติของ โซเลียวเนี่ยซึ่งอยู่ประเทศอินเดียมาก็จะมา
อินเดีย
ก็มาที่ห้องรับแขกนี้จะทำโดยเฉพาะ
ญาติเป็นอินเดียตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ครับ
เฟลเฟล ชั้นสองใช่มีชั้นสองอีกชั้นสองเป็นเป็นห้องเคนโดไง
มีเหรอ
เออ
มีจริงเหรอ
มี
เรามีชั้นสองครับเดี๋ยวไปดูว่ามีห้องข้างบนด้วยครับ ชั้นสองนี่เป็นที่ซ้อม
เป็นห้องของคุณพ่อด้วยแล้วก็เป็นที่ซ้อมเคนโดด้วย
ที่เป็นที่ซ้อมเคนโดในเรื่องครับผมซึ่งจะมีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะเลยเกิดขึ้นที่ห้องนั้นครับแบรี่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไปดูไหมฮะ
ไปครับ
ครับ ขึ้นไปเลยครับ อะไร
เฮ้ยชั้นสองหายไปไหน
ฮะ
ชั้นสองหายไปไหนเนี่ย
อ๋อสงสัยเขายกออกไปก่อน
โอ้โห
เขาเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บก่อน
มันพับได้ไง
ระวังหัวระวังหัว
มันพับได้ไอห้องเคนโดพับได้ฮะพอดีนี่เขาพับเก็บก่อนแล้วเหลือแต่บันไดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามองมาไม่มีบันไดก็ไม่ได้
โอ้ตายแล้ว
ลงมาลงมา มีห้อง เยอะใช่ไหม
ประมาณสิบสิบสองห้อง
ครับห้องทั้งหมดในในนี้มีสิบสองห้องนะครับแบรี่
เชื่อผม
ผมเชื่อคุณ
โอเค
ผมก็มีแต่คุณ
โอเค
ครับ
สิบสองห้องประมาณนี้
เรามีประมาณสิบสองห้อง
ครับ
ครับผมก็ฝากติดตามละครของเราด้วยครับ
ครับผม
รอยรักหักเหลี่ยมตะวันฮะ
แล้วก็รอยฝันตะวันเดือดครับ
ครับ